ข่าวด่วน คณะกรรมการพิจารณา เรื่องร้องเรียนตำรวจ หรือ ก.ร.ต.ร. มีมติชี้มูลความผิดบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ภายหลังจากที่ถูกข้อกล่าวหาร้องเรียนเรื่องของการรับส่วยพนันออนไลน์ จากทนายษิทราเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มเรื่องนี้เนี่ยมีการร้องมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2567 แล้วก็เรียกว่ามี การสอบสวนมาแล้วกว่า 7 เดือน คำชี้มูลดังกล่าวของก.ร.ต.ร.เนี่ยนอกเหนือจากตัวบิ๊กต่อแล้วเนี่ยยังกล่าวหาไปถึงพรรคพวกอีก 200 คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย โดยการ ชี้มูลดังกล่าวเนี่ยกตร.ได้มีมติเมื่อ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากเรียกว่าพิจารณาสอบสวนหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ทำการไต่สวนทำการสืบพยานหลักฐานต่างๆ มานานถึง 7 เดือน อย่างไรก็ตามล่าสุดเนี่ยก.ร.ต.ร. ก็จะเรียกว่าเปิดโอกาสให้ทางบิ๊กต่อ และก็พวก ที่ถูกกล่าวหาอีกประมาณ 200 นายเนี่ยเข้าชี้แจง เพื่อที่จะได้สรุปข้อมูลว่าตกลงเนี่ยจะมีการชี้เรียกว่าการทำผิดวินัยร้ายแรง หรือไม่ร้ายแรง เพื่อที่จะนำเสนอต่อกตร.ต่อไป คดีดังกล่าวถือว่าเป็นคดีใหญ่เป็นคดีสั่นสะเทือนวงการสีกากี เพราะว่าคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ย มีศักดิ์เป็นถึงอดีตผบ.ตร.และตอนนั้นก็ยังอยู่ในตำแหน่งผบ.ตร.รวมถึงมีข่าวเรื่องของตำรวจที่มีเกี่ยวข้องมากหน้าหลายตา แล้วก็อยู่ในตำแหน่งใหญ่โตทั้งสิ้น หลังจากนี้ก็ต้องดูว่าที่สุดแล้วก.ร.ต.ร. จะสามารถเรียกว่าเอาผิดวินัยบิ๊กต่อกับพรรคพวกอีก 200 นาย เพื่อแต่ยื่นให้กตร.เอาผิดได้หรือไม่